สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันที่ 26 นะครับ 26 นะครับเรามาดูผลของเมื่อวานนะครับ เข้าหลุด ตรงไหนกันบ้างนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 จุดนี้นะครับ ส่วนตรงกลางนั้นเป็น original ไปแล้วนะครับ ดั้งเดิมนะฮะมาดูผลเมื่อวานนะครับ นอยพิเศษนะครับ 4 4 8 8 7 นะครับ 48 นี่ แล้วก็ 87 นะครับ 48 ตรงนี้ ไปเลข 4 นะ น้อยปกตินะครับ 3 1 3 9 4 นะครับ ได้เลข 4 อีกนะครับ 13 ตรงนี้นะครับ 94 ตรงนี้นะฮะ1394 นะ1394 ไม่มี ส่วน VIP ครับนี่ครับตัวเข้าตรงนี้ 63547 นะครับ 63547 3553 นะครับ 35 35 นะครับ 63547 นี่ก็ได้เลข 4 อีกนะครับ 1 2 3 4 เลข 4 3 ครั้งนะครับ 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็เข้าตัวเน้นไปเลยนะครับ สรุปแล้วเข้า 1 ตัว 2 1 1 เข้าอย่างละ 1 นะครับ อย่างละ 1 อันนี้เข้าเยอะหน่อยนะครับ 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูของวันนี้นะฮะ26 นะครับ อากาศหนาวครับวันนี้ ค่อนข้างเย็น 3 1 3 9 4 นะ 8 0 อันนี้ 7 8 เลข 4 นะครับ 9 0 3 4 6 3 5 4 3 6 2 1 4 3 เลข 3 เยอะหน่อย ชึบไปดูเลข 4 กันนะครับ 7 8 1 3 5 สีน้ำเงิน เลข 4 ทีนี้หาในกรอบนะครับ เลข8เลข7 8 7 0 7 8 1 3 5 8 0 8 1 8 3 8 5เอาคุณยาย 7 0 7 1 7 3แล้วก็75นะครับ วิ่งรูดวันนี้เลข8และก็เลข7นะฮะ ตัวเน้นนะครับ8กับ7นะ ปึ๊บปึ๊บไม่มีนะครับไม่มี7กับ8นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับเอามาดูฝั่งนี้กัน เลข4มี1 2 3เลข5 1 2นะฮะเลข3 1 2 3 4 5เลข2 1เลข6 1 2เลข3เลข4ไปแล้วเลข1เลข1 1 2นะครับ3กับ4นะ แต่ตรงนี้คือวิ่งรูด8กับ7นะครับ จับรวมกันเลยนะครับ จับรวมกันเลยนะครับ0 1 0กับ1นะครับ8 7นะ ก็มี8กับ7นะครับ8 8 3เพราะว่าเลข มีเลข3นะเลข4ไม่มีนะ ถ้ายึดตัวนี้นะครับเพราะว่าเลข8 7อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มี7 8เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นตัวเน้นก็จะเป็น3กับ4 8 3แล้วก็7 3นะครับ8 3หรือ7 3นั่นเองนะฮะ นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับวันนี้คุณยายไม่ขึ้นมานะครับ แต่มาแอบดูอยู่นะครับ <laughs> แต่ไม่ขึ้นมา โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ